สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวเมษเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ สถานการณ์เรื่องของรอบตัวเรื่องของครอบครัวหรือความเป็นอยู่นะคะ อาจจะสะดวกสบายขึ้นมากกว่าก่อนนะคะ หรือใครที่มีความเครียดมานานนะคะ มีความกังวลสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจะได้ผ่อนคลายนะคะ มีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นในการมองหาความสุขหรือว่า ให้ความสุขแก่คนรอบข้างนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษมีความเมตตาแล้วก็ รักในสิ่งที่ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ รวมทั้งพร้อมที่จะเผยแพร่นะคะ หรือว่าเผื่อแผ่ความรักของคุณนะคะ ไปกับคนรอบข้างอีกด้วยนะคะ ทำให้เรื่องของการงานมีความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ มีการช่วยเหลือ ชาวเมษบางคนจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ มีความก้าวหน้า หรือใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่เหมาะกับคุณนะคะ ที่คุณกำลังต้องการหรือว่าอยากทำมากนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ทดลองทำในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ยังเด่นกับท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ การประชุมสัมมนาโครงการต่างๆ รวมทั้งการโรงแรมร้านอาหารนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ชาวเมษจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเผื่อแผ่พลังให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ดูแลครอบครัวได้อย่างดีด้วยนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักที่ถูกใจนะคะ ได้ เดินทางแล้วพบรัก หรือว่าทำงานแล้วพบรักนะคะ มีรักที่จริงใจ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่คุณมีโอกาสให้ความรักแก่กันนะคะ มีเกณฑ์ได้มอบของขวัญเซอร์ไพรส์ หรือมีความรักที่จริงใจมั่นคงระหว่างกัน เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของชีวิตรักมากค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ